พี่คอยนวลอยู่ที่สวนกัญชา เอามาน้องมา เชิญสิเชิญมา สวนพี่ ทำไรทำสวน บอกเนื้อนวลคนดี เจ้าชายกัญชาคนนี้ เชิญมาน้องพี่ ที่ไร่ กัญชา ไม่ต้องรักนวลไม่ต้องสงวนท่าที สมุนไพรแห่งปี มาเลยน้องพี่ กันเถิดนะ สนุกสนาน ยิ้มหวานยิ้มที่ตา ต้มไก่ต้มปลาสมุนไพรกัญชาเออรสดี มาครับมาวันนี้มา <laughs> ผมเจ้าชายกัญชานะครับท่านผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมมาที่นี่แหละครับสวนกัญชานี่นะฮะเป็นสมุนไพรแห่งปี เขาบอกว่าดูแลสุขภาพ กินสดๆแบบนี้ก็ได้ครับเนี่ย ไม่รู้สรรพคุณอะไรยังไง ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายก็กินกับน้ำพริกกินกับป่นปลากินกับน้ำ ปลาร้าเยอะแยะหมดเลยนะครับแต่อันนี้ฮะ สมุนไพรแห่งปีเนี่ย มันดูแลเรื่องปอด หลายๆเรื่องที่เขาวิจัยกันอยู่ ผมก็ไม่อยากจะไปขัดแย้งกับนักวิชาการหรือ หลายๆคน ที่ส่งเสริมให้ปลูกบอกเอาไปเลยบ้านละหกต้น พอได้สมใจนึกสมใจหวัง วันนี้ก็ไม่เห็นใครได้ปลูกเลยครับ เคล็ดลับในการปลูกกัญชา หนึ่งอย่าให้เพื่อนรู้ สองอย่าบอกใคร มิฉะนั้น จะบรรลัย <laughs> เชื่อผมสิครับเจ้าชายกัญชาสักอย่างครับนี่ฮะ <laughs> โอ้โห พี่คอยนวลอยู่ที่สวนกัญชา เชิญสิมาน้องมา ที่สวนกัญชาเออหลังบ้าน ทำไร่ทำสวนพี่คอยเนื้อนวลนงงาน มาดูสิดูนงงาม บ้านพี่มีสมุนไพรไทย <laughs> สุดยอดไหมครับ กำลังเนี่ยเห็นไหม นี่แหละเขาเรียกว่าดอกกะลีนะฮะกำลังมีกะลีนะฮะมีกำลังดอกนี่แหละคือดอกกัญชานะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เจ้าชายกัญชา บอกเคล็ดลับแล้วการปลูกกัญชาทำไงไม่ผิดกฎหมายหนึ่งห้ามบอกเพื่อนสองอย่าให้ใครรู้ปลูกได้เลยหอมจริงๆ <laughs>